จับนะขัน จับไอ้ปี เราขันเอาปากตายขัน แน่นเลยจับดีๆจับมือซ้ายดีๆหน่อย ไหนดูดิเอามือซ้ายออกนะ อีกจับมือซ้ายดีหน่อยแน่นหน่อย จับมือเอานี่ออกมาจับมือซ้ายไว้ดี ไม่ได้ จับวางดีดมือด้วย เอามือออก พอละ เอาค้อนเล็กมาเลยค้อนมาตีนี่หน่อย ไม่ต้องค้อนใหญ่มาก นี่ตรงขานี่ค้อนนั่นแหละ ถือกล้องไว้ ห่างๆหน่อยมันมองเห็น โอ้ออก เนี่ยเหรอ เอาไอ้ตัวเล็กมาชิดอะไม่ออก โอ้แน่นเลยอะไร เอามาชิดหน่อย เอาถือไว้ ถืออ๋อนี่มันเคย ถอดน็อต เอาตัวนี้ออกก่อนเนี่ย ยกอันนี้ขึ้นก่อน ยกออกไป แรงก็ถอดน็อตออกไป ขาน็อตไปคืนเดี๋ยวหายเกียรหา ถอดตัวยาวออก ลงมา อ๋อไปทางนู้น ถอดวะ เอาอันยกขึ้นนี่พอดึงมาช้า โยกดูดิเดี๋ยวโยกนี่ดูดินี่โยกดูเบาโยกซ้ายขวายาวเนี่ย เอามือออกเลย มันก็ขยับไม่เท่าไหร่หรอ โอ้เดี๋ยวไปแล้วแหละ โอ้หลวมไม่อยู่แล้ว หลวม เอาดึงมา ยกออกมา เอามาวางลงเนี่ยนะ นี่วางเนี่ย